กูมักอุลตร้าแมนใช่ปะ ในเมื่อโลกมนุษย์สงบสุขอุลตร้าแมนก็มีหน้าที่มาเต้นรถแห่ไปเนี่ยเอา ปาด จักสิไปปราบสัตว์ประหลาดอยู่ไหน ว่าแต่อุลตร้าแมนพกเขาหลามมากินน้ำพร้อม
อุลตร้าแมนมากวน
เออไอ้จังก็เจอแม่ห่างจางจางที่ตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไปเลยไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางอ่อนที่แทบไม่ทาใดเป็นของของเดิมเป็นเลยคอยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันอยากยันนะจ๊ะพิมพ์ใจยามองไหนก็ดูออกกันนะปืนไฟเอาไว้แหลกลางนาไฟนาพันพันพันลายแม่ห้างมหาเสน่ห์
ครับตอนนี้ก็แห่ออกมา ถึงศาลตาปู่แล้วนะครับผม คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ช้างก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับผม ก็ให้บริการถ่ายภาพนะครับ ให้บริการถ่ายภาพเจ้าภาพนะครับวันนี้จ้างช้างสองเชือกนะครับ พลายงามสิริมงคล ซุ้ม SRITHAPTHAI นะครับผมวันนี้นะครับให้บริการเจ้าภาพนะครับผม อ่า ครับ ตอนนี้ก็เตรียมขบวนแห่แล้วนะครับผม
โอ้เขาย้ายให้ย้ายแล้ว ส่งให้ย้ายแล้วไง
ตอนนี้ก็เช็คเสียงเช็ค sound นะครับผมพร้อมที่จะแห่แล้วนะครับ รถแห่มาจอดรอแล้วนะครับรอทางด้านเจ้าภาพเตรียม ให้นาคขึ้นช้างก็จะแห่แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ
ครับในตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะไปร่วม
ครับผม ตอนนี้ก็ ให้บริการเจ้าภาพนะครับ ก่อนแห่นะครับผม พลายงามสิริมงคลหล่อมากเลยนะครับ ไฮไลท์ในงานวันนี้ครับผม
เออ พลิกพ่อพลิกแม่หน่อยนึงเออขยับ
สุดยอดมากครับผม
เห็นไหมภาพความว่าหลับเป๊ะเลยเห็นไหมน่ะ
อ้าวไฮไลท์ในงานครับผม ครับผม ตอนนี้ก็รอแห่นะครับผม ขึ้นช้างครับผม
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวเพิ่นแล้วเปิดสีเป็นผัวไผ ยันไว้ไอ้น้ำมาทีเอาหัวแขวน้องไปอ่อยไฟ
ครับ
ป่าเมียมา
นาขึ้นช้างแล้วนะครับผม
โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีจนต้องแย่งผัวผู้ใด อีกอ่านบางคนสอบเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ
ทีนี้ก็เริ่มขึ้นขบวนกันแล้วกันครับกับพี่นาเนาะนะครับผม สวัสดีท่านคณะเจ้าภาพด้วยกันแล้วกันเด้อนะครับผมมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่นาครับกับเราคอนเสิร์ตกันที่รถแห่มโหรีครับ เอ็น เอ็น
อ่าหนักปวดหนักปวดเบานะครับผม
ตัวนี้ครับมันผู้ใดผู้เรา นี่อีกบ่ เออ นั่งตีในเป้ายิงชุบบ่เอ้าเป้ายิงชุบแล้วผู้ใดได้ก้อนแต่ที่หลังเอามาดิมือกีตาร์ได้ก้อนวะ โอ้น้อยออก มือเบียดรอบมวยก็มูมาดิเอา ขอบคุณนั่งเจ้าภาพกันแล้วกันครับผมที่
ก็เจอกับ คู่หูโร่ของเรานะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เอาสร้างมานี่ก่อนลุงคอ เออมาเอาใช่ก่อนก่อน เออเนี่ยพระพรพระกำลังจะ บอลเอาพระบอลหลวง กำลวงมาเจียงมาสดับมาเรียงมามามาจามากับ จะไปมา ทางใจเด้อ รายงาน เออเดี๋ยวดวงดาวประธานพรดวงดาวประธานทรัพย์ดวงดาวประธานโชคประธานชัยเด้อ ให้กับ พี่อะไร มีตามเยอะแน่นอนจะบูชาติจัดติดไทยการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลเจริญรุ่งเรืองอนาคตสดใสปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองเฮงเจริญเด้อ
กี่บาทแล้วบาทแล้ว
อ่า
ใส่หน้าใส่ตัวใส่แขน
อ้าวเก็บเอาเก็บโอ้ย อ่าของเขาให้ต้องให้ตัวนี้เอออ่าชุบวงชุบวง ชุบวงเออชุบไป ชุบไป
ตามลง ตามลงชุนไปตามลง
ชุน
ชุน
ชุนชุนเอออ่ะ
โอ้สวยงาม
สวยงามสวยงามอ่าปรบมือไหมครับ
อ่าสวยงามสวยงาม
อ่าครับผม
เดี๋ยวสั่งการไม่ได้นะ
เออ ครับผมเฮ้ย